ห้า เหตุค่ะที่ทำให้เรามีอาการปวดหัว มึนหัว นอกเหนือจากไฟที่กำเริบและไฟที่หย่อนค่ะ มาเริ่มที่เหตุแรกนะคะ คือโรคประจำตัวค่ะ บางคนที่มีภาวะเลือดหนืดเลือดข้น ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมัน สิ่งเหล่านี้ค่ะ จะทำให้ลมในร่างกายเคลื่อนที่ได้ไม่ดีค่ะ และอาจจะเกิดเป็นอาการปวดหัวหรือมึนหัวได้ค่ะ ฉะนั้นแล้วในกลุ่มนี้ค่ะ ถ้าเกิดทานยาหอมเนี่ยอาการก็จะดีขึ้นแป๊บๆค่ะ แต่ก็จะกลับมาเป็นอีกได้เร็วมาก เพราะว่าเลือดของเขามันหนืดข้นและขวางทางเดินเลือดลมอยู่ค่ะ จะต้องกินพวกกลุ่มยาฟอกก่อนค่ะ อาการที่แบบมึนหัวปวดหัวเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้น กับ สอง ก็คือโรคประจำตัวบางอย่างที่ทำให้เลือดในร่างกายของเราอะค่ะ มันจางเกินไปหรือว่าสารอาหารในเลือดอะค่ะ มันน้อยเกินนะคะ จนทำให้เนี่ยส่งไปเลี้ยงส่วนปลายได้น้อยนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยมีอาการมึนหัวมึนงงกงกงได้ค่ะ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครเกิดจากสาเหตุนี้แล้วมีอาการมึนหัวนะคะ อาจจะต้องมาบำรุงเลือดนะคะ ให้บริบูรณ์ค่ะ ถึงจะสามารถทำให้อาการมึนหัวเวียนหัวเนี่ยกลับมาปกติได้สามสำคัญมากเลยค่ะ คือเรื่องของอายุนะคะ ยิ่งเราอายุมากขึ้นไฟในร่างกายเราค่ะ ก็จะยิ่งหย่อนลง ก็จะยิ่งทำให้กำลังของลมอะค่ะเคลื่อนที่ได้น้อยนะคะ ก็จะทำให้ คนที่อายุมากขึ้นนะคะ เวลาที่ลุกขึ้นหรือทำอะไรเร็วๆอะค่ะ ลมมันจะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าท่าทางที่เราทำ ดังนั้นเราจะมีอาการมึนหัวง่ายนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อายุเยอะอะค่ะ ควรพยายามชะลอนะคะ การเคลื่อนไหวของร่างกายให้เคลื่อนไหวได้ช้าที่สุด สาม ก็คืออิริยาบถค่ะ ที่เราแบบนั่งเฉยๆ ไม่ค่อยได้ขยับ ไม่ค่อยได้ขยับร่างกาย สิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดภาวะตึงตัวและลมเนี่ยเคลื่อนที่ได้น้อยค่ะ ห้านะคะ คือเราเนี่ยทำงานเกินกำลังค่ะ ทำงานมากนะคะ ก็ใช่ว่าจะดี เพราะบางทีเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็ยิ่งตึงยิ่งรัดนะคะ ยิ่งเราทำงานมากๆแล้วเราไม่ได้คลายอีกนะคะ ลมมันก็จะยิ่งเคลื่อนไม่ได้ แล้วทำให้เรามีอาการมึนหัวเวียนหัวได้นั่นเองค่ะ ลองสังเกตดูนะคะว่าเกิดใครเนี่ยเข้าเหตุไหนนะคะ ก็ให้เราเนี่ยลองหลีกเลี่ยงเหตุนั้นดู หรือว่าลองลดนะคะ การทำงานแบบนั้นดูนะคะ ก็จะทำให้กลุ่มอาการปวดหัวมึนหัวของเราอะค่ะ ความถี่ในการเกิดอะจะค่อยๆเกิดแบบน้อยลงน้อยลงน้อยลง หรือแทบจะไม่เกิดเลยนั่นเองค่ะ แชร์คลิปนี้นะคะ ให้คนที่มีอาการปวดหัวมึนหัวฟังกันค่ะ